ครับสวัสดีพี่น้องอีกครั้งหนึ่งครับด้วยพี่น้องเด้อพี่น้องกำลังอยู่ในสวนหนุ่มอ้นอีสานยุคใหม่ครับมื้อนี้มาเหมาสระในราคา หนึ่งพัน บาทครับ สระนี้มันสิอยู่ติดกันครับกับอีกสระนี่พี่น้องจำได้บ่ครับว่าที่อันที่เอาสวิงไปตบกบมาครับนี่แล้วก็ยิงกบได้นำแล้วเอาสวิงตบนำนี่คือสระอยู่หม้องนี้ครับเนี่ยไปเห็นคู่มันอยู่น้อยๆนี่ครับ สระนี้อยู่ติดกันครับขนาดใหญ่ส่ำกัน สระนั้นเหมาในราคา หนึ่งพันสองร้อย ครับแต่ขายได้เกือบ สามพัน อ่ามาเบิ่งสระนี้ครับเหมาในราคา หนึ่งพัน บาทครับสระขนาดใหญ่ส่ำกันมื้อนี้สิขายปลาได้ส่ำใดครับ
น้ำขึ้นไม่ได้ฟังนะครับว่ามันน้ำขึ้นว่าแต่คุณได้น้ำมันออกเลย
โอ้ย
เอาไปเอาไปเอาติดเอา
เอาเลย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 
เอา ไปเอา อยู่วะอยู่วะ
เอ้ยพี่น้องปลาเด่นนะพี่น้อง
จับเด็ดปลาเด่นนี่
ปลาเด่น
ทั้งเจ็ดบ่มัน
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเริ่มแล้ว เร่งระบายน้ำออกเรื่อยๆครับตอนนี้เห็น โตบิ๊กๆนะครับทั่วสระเลยครับ เราเห็นย้ายย้ายมาเลยครับกระจายมาเลย นี่ตัวนี้ใหญ่แห้งครับตัวนี้แล้วก็อีกบองนี้ก็ใหญ่ใหญ่ครับบ่แพ้กัน สองตัวที่เห็นบิ๊กๆ ตัวใหญ่ทั่วสาเลยครับ เดี๋ยวให้เบิ่งระดับน้ำตอนนี้ครับว่าสูบได้ส่ำใดแล้ว นี่
ว่าดูลูกน้อยของเว้ย
พญานาคตั้งผิดจุดครับตั้งอยู่หม่องนี้เลยดูน้ำได้อย่างแน่
น้อยเลยบนนิ่งเลยนิ่ง
ปกติถ้าตั้งอยู่โซนนั้นครับก็น่าสิดูได้พอดีเลยบ่ต้องบ่ต้องขุด
ยกออกกล้วยออกน้อยๆอีกหมุนลงหมุนหัวแรงเลย
อันนี้เขาต้องไปขุดใส่น้ำมันก็เลยขึ้นซ่า
จับทีเดียวน้ำบ่ออก เดี๋ยวดับเสียงก่อนผูกลงน้อยๆหันสบายเลย
ใช้เวลาสูบประมาณสองชั่วโมงครับสายนี้
บ่นิ่งเลยนี่น้ำบ่คืน ดับเดียว ดับเสียงผูกลงอีกก่อน
มันจะดับเครื่องอีกแล้ว
ก็บอกกับมันขอทีเดียวเลย
กลับมาพี่น้องครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันครับตอนนี้สูบได้สักนี้ละ เดี๋ยวผมจะเก็บรอฟังก่อนนะครับสำหรับโต้ใหญ่ๆมัน
งามใส่งาม
อ่า สำหรับโต้ใหญ่มันครับอยู่ข้างๆครับหมองมีน้ำเดี๋ยวรอเบิ่งหมองที่เด็ดครับเด้อเดี๋ยวไล่จากฟังนี้ไปก่อนครับ
ตัวหน่อยก็เอาตัวใหญ่ก็เอา
มาเบิ่งโต้สุกสอนก่อน นะโอ้สิรออยู่ด้านล่างเลย
ขางนี่บ่กระดุกกระดุกกระดุก ขางนี่บ่เขาท่าเว้ย
ดูมันจะเป็นถึงหนึ่งเข็มแล้วครับ
มันเข็ม มึงกี่ได้เลยเหรอ เอาขางมาอีกก่อนนะ
ดูก็จะเหลือแต่ปลาดุกนะครับ
อีกก็พอลากลากอีกอีก
แขนส่วนตัว
เด้อซาเต็มแล้วเด้อ ตะกาแหลกปลาเทศทองกันเด้อ ตะกาแหลกเต็มแล้วครับ บ่ทันได้ลงน้ำนั่นเลยครับตอนนี้เอาแค่ด้านบนครับที่บ่ทันว่าเป็นปลาดอก
โอเคด้านบนเหรอครับนี่
อ่าเห็นบ่ ปลางามอยู่ปลาสานี่เป็นปลาอ้วนครับ เป็นปลามีน้ำหนักเลย
ว่าน้ำ
ครับครับสาหนึ่งพันบาทคะแนนออกจังไดแน่คือกูเป็นแห้ง
ยังดินเนาะ
จับมือเดียวเว้ย
มีคนเห็นเหลืออยู่มือเดียว
สอง
แต่บุญก็คือจังเห็นแต่ปลาคนหน่อย ไปเห็นตัวใหญ่สกิดได้เด้อ
ได้ตัวงามอยู่ป่านี่
มีแต่ปลาดุก
ก็ดูในขอนท่านเผาไรมันจะคอยยก
โอ้ยที่หลังก็ได้
ทีหลังแล้วมีงอนงัดแต่ก็งัดบ่ขึ้น
บอกเอาเอาไว้ที่หลังสองคอนนี่เท่าคนลบมา นี่ด้วยกันสองเลยเดี๋ยวนี้ ขอนใหญ่ทั้งขอนครับ โอ้
มาแล้วมาแล้ว
ไปเลย นี่ครับค่าเลยนี่
เฮ็ดหยังดอกเว้ย
โอ้จับบ่ได้เว้ยกอดบ่ได้เว้ย
นี่ดิมาแล้วไอ้แกมือนี่ นั่นสองวันนี้
สอง
ไอ้ตัวหน่อยครับนี่ตัวใหญ่อยู่นี่นี่อยู่ จำไว้เด้อ
ตัวหน่อยเขาจับได้ตัวใหญ่เขาจับบ่ได้
ไม่เอาไปแล้วบ่
ตามมาไม่ที่ทอนกัน
เออที่ถอนกันไม้เพิ่น
โอ้
ปลามันขึ้นไป
ไปยังไงเอามือดีๆเอาขึ้นได้เถอะ
เออเทใส่กัน
เอ้ยจิตยานเด้ กอดปลาดุกใส่แน่ก็เป็นปลาคอป่ะนี่ บ่
ปลาดุกอยู่นี่เอาออกมาดึงหางบ่ทันได้อยู่
มันก่อหูมัน
นี่ปลาคอ
ยกซอยเนี่ยเพราะมัน
อู้มาแล้ว
นี่ตัว
เอาสามแล้วไปแล้ว
เป็นปลาข้างๆตัวใหญ่มันท่านเห็นเดี๋ยวก็เห็นหัวมันใหญ่แห้ง นี่ฮะนี่ปลาดุกครับ
จับหาง ออกมาเอาแล้วนี้มันดุดหลายตัวบ่บ่มีนะ
ในท่อนั่น มีแต่ปักเงี้ยงเดี๋ยวอยู่หั่น
แม่นบ่อยู่ปะ
แมน
อยู่อยู่ครับอยู่คือเก่าอยู่ครับ โอ้
โอ้ โอ้ ตลกกูเนาะ
ตัวใหญ่แต่จับเลยเป็นตัวแรกครับตอนนี้
มาหาเท่าไหร่ตัวมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เป็นปลาใส่เยอะกี่แปดขีด
เออเดี๋ยวดิ
ยังตัว โอ้ตัวใหญ่วะ
โอ้ยไม่รู้หรอ
ได้ตัวหนึ่งเนี่ยคำหนึ่งเนี่ยให้จับเนี่ยคำหนึ่งโอ้ย
มันน่าขอตะกร้าเด้
เอ้ยมือเบาๆ เอาตะกร้านี่ตัวหนึ่ง
<laughs> ตัวแรกครับตัวนี้ โอ้
ที่รอดไปใส่ล่ะ
<laughs>
ได้จับยากเว้ย
โอ้นี่ตัวหนึ่งนอนนอนอยู่ครับนี่เห็นไปแล้ว
นี่ตัวหนึ่ง
โอ้
มันจะป่าเลยตัว
มันยางมากเมื่อกี้คือบ่เหยียบ
ละเอียดแล้วมันเละเฮ้ย อู้ไปดูอาญาอยู่นี่เว้ย เจอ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 
นี่เลยแต่ปลาคอหน่อย
เอาสวิงบ่ล่ะ
เอาไว้มันก็สิยากของ
เออทำนี้มั้ย
ลูก
เดี๋ยวก่อน จิตเอาเรียนมานี่จิต
ในไม้ที่ลุงกัญญานั่งอยู่นี่ตัวนอนอยู่ท่านี่ครับเป็นไม้มีโกนมีหูครับเดี๋ยวให้เบิ่ง ท่าสีเขาเป็นปลาดุกกับปลาเค็งครับที่สีเขา เห็นมั้ย เป็นหูเข้าไปเลย ยาวจะสุดพูนครับป้าน่าจะเต็มเต็มหูเลยครับแน่นแน่นเอียดเลยล่ะ
นี่นี่ปลาดุกโผล่เขานะสวงตัวมันสิแท่งสวงตัวนั่น
น่าสิหลายโลอยู่ป้า
นี่นี่ในสวงตัวนั่นที่บอกหัวหนวดนั่น
เออพลิกพลิกปีน
นวันป้า
ปีนได้บ่
ปีนได้ทีเนาะ
ปีนไม่ได้ก็พลิกไปพุ่นเลย
เอ๊ะเนี่ยปลาเสี่ยม
เขาจะเอาปลาดุกมานี่เขาจะหายมันตกต้องกดมาทัน
อันนี้ไม้พาเครื่อง
เออมันไปอีกูอยู่บนไดบ่กูอยู่หัวโพด
เป็นเดียมดวดเป็นนี่อันนี้อยู่น่ะ
มาเดี๋ยวมาเบิ่งป้าใหญ่ดีกว่าครับเดี๋ยวเดี๋ยวสิเห็นละ
อุ๊บ
อื่นปลาดุกที่นี่อยู่นี่
เห็นแล้วบ่
โอ้นี่นี่พอเราพอเรา
ได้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 เจอแล้วครับ
อ่าใหญ่ยัง
ได้เลยบ่
เออ
เอ
โอ้หลุนโลโห
อ
พูดพูดเลย
บ้า
น้ำมัน
เอา
ไปแล้ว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 
เอา ตาม
ไปเลย
เดี๋ยวละ
โอ้ยได้
เอ
นี่ขึ้นไปดิละ
เลยเว้ย้
ย
โอ้ย
เอาได้เลยเอาได้เลยมันเงา
เนาะไอ้มันเดินลงแล้วลงแล้วลงแล้วเอา
อ๋อ ค่อยๆจะกกกำแห้ง
ไปกำแพงจับค่อยๆเป็นรุ่นแค่กิโลเดียวเองครับ
จับแห้งมันบ่ได้เลยป้าพี่บ้าน กิโลนึง
อ่า
มาไก่ห้าห้าที่กับแอกเลย
<laughs>
หุ่นไปอยู่ในขอนไก่อันปูดปูดปูดหลาย
ส่วนนี้เพิ่นเล่นแต่ปลาดุกน้อยครับ
อืมมืดละอันนี้มืดแล้วเว้ย มืดละ
นะอันนี้หางอันนี้หุ่น
สันนันอยู่
โอ้ย
เอาเบิดแล้วบอกแก
มีแต่เงียงล้วนๆครับ แล้วอ้วนว่าในโกนใหม่ในหูใหม่นี่ก็สิมีแต่จังซี่ล่ะ
ปลาดุกคอ
เต็มหูแล้วอ้วนว่า
สองสองสอง้
เอ ย หัวปลาดุกมันจะหัวปลาดุก
หัวปลาดุกหัวหัวปลาดุก ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง
โอ้โห
เออ เออเข้าไปตรงสินกูเลยละ
นี่จะอย่างแห้ง
แหน่เดียวบ่
เดียว เออโอ้หนำตัวเลย
น้ำตัวที่นี่ นี่
ลุมกันเลยครับตรงนี้มีแต่ปลาดุกอย่างเดียวเลย
อุ้ยไปแล้วเว้ย ปลาดุกอย่างเดียวเลยนี่
ปลาดุกหลายไปตรงนี้
โอ้ย มันแห้งสำตัวขันบ่แห้งแค่นี้เลย
โอ้ตัวนี้เลย
มันแห้งดิ เอาเลยตัวคอใหญ่กันคอใหญ่ล่ะตัวนี้เว้ยอากหลากเลย
เอียง แห่สองเลยบ่
เอ
โอ้ยความใหญ่แห้ง
อ เออตัวขาวเนาะ
โอ้
เอาใส่เลยตาย
อูป่ามันสานี่มันมันต้นใหญ่ๆอ้วนๆครับ
เทตอนกันส่ง
หนึ่งหมองนี้มันเลิกที่สุดนะครับเด้อจุดนี้ครับเป็นสิลุ่มเอาปลาดุกออกก่อนปลาดุกหลายแห่งปลาดุกหน่อย
เอานี่อันตัก
ตัวใหญ่จับง่ายอยู่อันนี้เป็นปลาดุกหน่อย
เออเอาเอาจังซั่นละ อันมันติดเท้าเท้าขึ้นดืดดืดจักโลด
เอาเทถอนกันแล้วก็ส่ง
อันตัวคอมันกับพ่อจับได้ปลาดุกที่มันถอยหลังเนาะ
ไปแล้วไปแล้ว
หมูเทไปจากตะกาหรอป้าซานีโอนบหลายเด้
นี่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 ได้บ่ล่ะ
เทไปจากตะกาโดนนั่น
นี่นี่นี่ตัวใหญ่
ฮะ
ปลาดุกไง
โอ้
ปลาดุกไง นี่แหละตัวใหญ่กูมูเบิดสะ
เอ้ย
เอ้ย โอ้เขาตากรรมการ
คอยใหญ่ ไป ส้นสุดท้ายนะครับเลย อันครึ่งกลางทางมาละ
ก็แสดงก็เอาใส่กันมาหันก็ไปเรียกเอา
มา ตัวใหญ่อยู่มุมนั่นแหละตัวหนึ่งครับเห็นอยู่
แต่นั่นพลุพลุ
นี่เดี๋ยวเพื่อนป้าบ่
ก็เลย
ปลาใหญ่สามตัว
ใหญ่สำตัว
นั่น โอ้ยังไม่เสียงยังเลยครับตอนนี้
เอาสองโซ่ด้วยออกไป อืม ก็ทางหนาไปทางใด
เก่งไหน ตัวทุนตัวใหญ่เลยวะ
นั่นนั่นพ่อใหญ่ไปแล้วพ่อใหญ่นั่น
อู้นั่นน่ะผู้บิน
โอ้ยกุ้งหลาย กุ้งหลายให้มันนอนก่อนลูกมันกุ้งกุ้ง
เป็นเก็บตกพ่อใหญ่เป็นเก็บตก กุ้งอยู่ในมุมมุม
นั่น
หลาย
ตัวลบหลัง
ไหน
คนมาเท่ามันมันก็แตกออก
ไหน ไหนป่ะ
มาตั้งหนาใส่แล้วครับส้นสุดท้ายแล้ววันนี้ หอยนี่คือเก็บเอาเท่าที่ใดนะครับเด้อมันจริงมันก็หลายเด้ แต่คนมาเก็บนี่ครับมันบ่ทนเก็บเลย โอ้เลี้ยงไว้เลย
นี่กูบ่สิ
เห็นมั้ย แล้วก็เป็นสีไปจนถึงปูน แต่มันก็เก็บได้จนอยู่โตแล้วแหละ
กูหนีบ่แล้วบ่
บ่บ่บ่ไอ้ยังไงมาบ่
เอาเลยไงหน่อย
อู้คนมันนี่คือเลือกแท้ มันนี่เลือกคนเลือกนั่นพูนพูน
โอ้ย แค่แค่แค่เอาไปไปไง
เสร็จพอใหญ่เลยต้นที่ใหญ่ที่สุดครับ
ขันมัน
แมนบอ
แค่แม่นละดุดอยู่นี่ตัวนึง
โอ้ต้องโอ้ต้องตามแล้วครับ
ไปขึ้นไปปลาดุกปลาดุกเอาเลยเท้าเอาปลาดุก
มาสิเบิ่งว่าพ่อใหญ่เพิ่นสิลงมือทีเดียวสิได้เลยบ่
เออขึ้นไป
เราจับมาอยู่เลยทีเดียว
เออขึ้นไป นี่ไหน
โอ้ ไอ้มันสูบเบิ่ง
เอาแม่บ้าม
ไอ้มันไอ้มันสูบเบิ่ง
มันเสียสักหน่อยนี่
เนี่ยป้าพูด ป้า
ว้าแห้ง
โอ้
ไหนตัวนึงเล่า
ไปเดี๋ยวปั๊ม
เดี๋ยวเราเบิ่งตัวใหญ่ก่อน นั่นบ่ตัวใหญ่
บ่
นี่โอ้นั่น
ยี่ตัวใหญ่
นอนอักหลักอยู่น่ะ
โอ้เบิ่งเนี่ย
โอ้ พ่อใหญ่ เอาพ่อใหญ่มันลงต้มแกนแล้ว เสียพ่อใหญ่ละว่าลงต้มแกนแล้วครับ นี่
ขึ้นไป
โอ้
ตบมันก็ได้
ขึ้นไป
มันวิดขึ้นไปเรื่อยๆ
เอา
มันวิดขึ้นไปโค รุ่นนี้มีแปะ
อุ้ย
สองโลครับ
ลมทับ
มีแปะเกือบสองโลเลย เรียบร้อยครับต้องยอมจำนวนละ นี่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 
นี่
นะครับพี่น้องครับ
มึงที
เออ
ตัวใหญ่บักกิโลเลย
นี่ <laughs> หลังจากมีสัญญาณจากทั้งไทยครับมาเจออีกแล้ว
บักกิโลเลย
มาไปไหนสัญญาณมาเจออีกแล้วครับ
มีบอล โอ้บ่ใหญ่เว้ย
โอ้ลูบหลังลูบหลังไวๆว่าไง
บ่ใหญ่บ่ใหญ่
รุ่นเกือบโล
เอ้ยไงปานนั่นละ
นี่ครับ เกือบกิโลครับ
นี่ตัวหนึ่งบ่ ปรากฏว่ามีอีกตัวหนึ่งอยู่อยู่บนไหนวะ
ใส่
อู้นี่
ไงบ่ไงกงหันบ่
อยู่กันแล้วคือ
เจออีกแล้วครับ
เอ้ยเอ้ย
<laughs> สำคัญ
สำคัญสำคัญ
สำคัญเลย
ยังอยู่อีกอยู่นั่น
แต่ว่าตัวที่พ่อใหญ่ได้จับไปตัวนี้
บ่ ก็ล่างแน่บ่เว้ยเนาะ
ไปดิตัวไง
เคยจับประเด็นติดแจ็คพอตได้เลยนี่
ไปเหรอ
ตรงนี้อีก ตรงนี้อีก
ตัวหน่อย
ตัวเขาถึงไก่คอนแล้วครับมันสีมักอยู่ไต่คอนนี่สิแบบเลี่ยงเลี่ยงคอนไปครับ อืม ป้าบ่หลายเลยที่จริงแต่ในแนมเบิงป้าบ่หลายเลยครับ
เอาตะกร้าของมันแกงมาเอาตะกร้ามัน
ราคาหนึ่งพันบาทมีมีสูสี
ป้าป้านี่นี่นี่ ก้อนนี่ นะป้าป้า
โอ้
แม่นอยู่
ดีกว่าเนาะเออมันเตะเตะคอนมันมีป่ะ ป่าสมัยจุดเตะคอน
เว้ย ตีปากกูเนาะ
<laughs>
ไอ้ตัวนี้ล่ะมันมีก็มีอยู่นี่ละ
ยังไง
อยู่นี่ละ
นั่นดี
มันก่อน
มองดูกันยามันสิมี มันสิมี มันต้องอยู่หัน
นั่นจิต
นั่นแน่น
อยู่อยู่นี่ละป้า มันบ่แกนได้ล่ะมันบ่มีเข่าได้ล่ะนี่
แน่
มันแกนได้ล่ะบ่มีได้นี่ น่ะบ่มีพอตู้
สำหรับสานีมีหูเอียนหลายแห่งครับ ฟังมองนี้กับมองนี้ครับมันเลี่ยงเลี่ยงกันไปเลย แต่บางเสาใดจากโตครับ เอียนเนี่ยหูมันหลาย
เจ็บหนู
เบิด เบิดแล้วครับหน้าสีมีประมาณนี้
บ่มี
เอียง
เออ
เอียง
สำคัญเลย
ฮะ
สำคัญละคือ
สว่างหันโอ้ อยู่อย่างสูง นั่น มาอยู่อย่างสูง
ทำนี่ละเอาไปอีกไปไกลเรื่องหุ่นเลย โอ้
มีของกินได้ครับต้องลงทุน
เอาอีก
เห็นเพราะไหนเยอะวะ
อีกทีนึงเอาหนึ่งสองสามเอาพอ
อัตกามาตรงเลยบัดนี้
เดี๋ยวจะเฮ็ดบัดนี้
นั่นนั่นนั่น
ปลาฟังนี่ออกเบิดแล้วครับเหลือเหลือแต่ฟังนั่น
เดี๋ยวจะพังนี่แมน
มันมันอัดกัน
คำไว้ให้มัน
เอา
มันจะเอาทางนี้ขึ้นไป
ไหลลงคำไปไหนคำไป
ปั๊มปั๊มปั๊มดึงเลยปะ
ที่บ้านจะเหนียวแท้
ลงมาเท่าลงมาเอาหนึ่งสองกับ
เลยไปสองหนึ่ง
สองกับเสียวป้าครับเสียวป้า
ไปไหนตกลงเลยวะ
เอาอีก
ตกลงเลยวะ
นั่นละเอานะโอ้ยออกเลยเว้ย
ไอ้
นี่นี่
ปลาดุก
ปลาดุกเดี๋ยวพ่อพ่อพ่อ
มีหลายปันไดเดี๋ยวเห็นมีหลายปันได
เนี่ย
โอ้โหแล้วว่าเป็นสาย
โอ้ย
ติดลงเลย
เนี่ยให้มันมันตกตรงเลยดินี่ตกตกตก
ตกเลย
นั่นนั่นนั่นมันออกเบิด อุ้ย
เอาเป็นโล่หุ่นละเอา เคลียร์เคลียร์
มันจะออกเบิดบ่ล่ะ
สมพร
เดี๋ยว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 เอาเทเทก่อนเทก่อน
สมพรบ่บ่อนเนาะ
เขาในก้นใหม่เบิดเลย
เบิ่งเบิ่งทีในมือนี่ถึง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 พก ถึงแดง
มีแต่รุ่นนี่แหละครับมันมัน
มันตอดเจ็บแน่ครับเด้อ
คนครับ
มันมันอมปิดไว้จะไหนมันบ่แม่นบ่แดงเลยเพราะจริงๆเอาใส่มันยังเจ็บแท้
ปลาดุกมีแต่ปลาดุกเหรออย่างเดียวเหรอบ่มีปลาอุ้ยค่ะ
ปลาดุกอย่างเดียว
ตายครับ
แน่นอยู่เลยนี่
เออเดี๋ยวก็ออก
แล้ว
นั่นแหลนบอก
ไม่ได้แล้วมันเขาไปฆ่าเหรอ
ครับแล้วโซนนี้เราไปจะได้ตามเอียนนะครับเด้อในใหม่เดี๋ยวเพิ่นค่อยๆเฮ็ดเอาครับ
ไปมันดิ้นอยู่ไหนกุกกุกกุก เบิ่งค่อยๆไปเบิ่งอีกนี่ตัวนึงนี่อาลาดอยู่นี่ค่อยหูอยู่นี่แน่นดีดี
โอ้ครับตอนนี้ ผมแท่งถึงเอียนนะครับเด้อบุ้งหัวตัวใหญ่ตัวน้อยครับ
แหลมเด้อ
นั่นสวิงอยู่ข้างหลัง
ได้ได้สิภาพที่ โอ้
โอ้ดิโอ้ดิดินแห้ตัวใหญ่อยู่เด้อนี่เด้อ ตัวใหญ่อยู่นี่
ตัวใหญ่ตีนั่นขุดบ่ได้
คุณบ่ได้เด้อนี่เอ้ยพ่อเอ้ยพ่อพ่อแรงมาแท่งมั้ง พ่อลุงไอ้พ่อไอ้พ่อลุงไอ้พ่อลุง
ฝ่าเป็นลูกหญ้าแท้
ตัวใหญ่โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ ดินดินแห้งอยู่ดินแห้งอยู่
ต้นต้น
พ่อลุงแท่งกับไก่ไก่อ่อนเลย
เอามา
โอ้ยไก่แห้งโพด
สวิง
ไก่อ่อนแห้งโพด
อันนี้ดอกตัวนี้มันแต่แรกเท่านี้สัตว์ขวมเลย
นั่นน่ะไม่ต้องแท่งโอ้ยมันดินแห้ง
นี่ดิหัวอุ่นนี่ บ่ถึงเลย
ฮะ
บ่ถึง
บ่ถึงง่ายๆดอก
บ่ต้องแท่งไก่อ่อนแห้งบ่นี่เด้อมันสิขาดไก่กับมันสิขาดเลือกเติบเลย
จกจก
จกเลยบ่
ไปมันยาว
นี่เด้อเล็กเล็กหน่อยเด้อนี่นี่เล็กหน่อยพวกนี้มึงก่อน
ไปมันมือทับหอดขาคน
ปั๊มเบิ่งมือสองมันสิหลุดเด้อ
อย่าเน้นแห้งไหนอย่าเน้นแห้งอย่าเน้นแห้ง
อ่อนบ่ได้คมแล้ว
บ่คมบ่คม
อ่อนจับซื่อๆอ่อนบ่ได้จับมันบ่ได้คมมัน ตัวใหญ่เติบอยู่ดอกมันดินแห้งอยู่
เลี้ยวเล็กหน่อยเที่ยงบ่แท่งขาดสองอัน
บ่บ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวมันเหงา
เอาเล็กหน่อยในอุ่นอันหอยอยู่
เดี๋ยวใหญ่ๆเกาะเล็กอ่อนแห้งเด้อ
เตรียม
อ่อนหัวมันแทงถือกลางบ่
ดากลอยล้านวิวเลยจงบอล
พูดเดี๋ยวจะคมเด็กอ้นแห้งเลย มันนี่หูหูนี่แหละพูดลงหูไตนี่แหละหน้ามันออกมาแล้วนี่ ถึงตัวใหญ่อีหลีซ้ำนี่
โอ้ย
เอา
ดินเหนียว จุกมาถึงดูเว้ย
ขันขันพ่อโตมันเอา
โอ้โห โอ้โหบิดบิดเล็กอุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาอยู่แล้ว บินแห้งแล้ว โอ้ยยังไงที่ยังแท่งกูถึงมัน
บ่ถือ
ฮะ
เอาให้พอโอนแท่งเรื่องเท่ง
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยสูงแท้
หูป้องแท่ง
ผมเราอยู่โอ้ได้ขาดแล้วท่าน ขาดปอหนึ่งแล้ว ปืนเลยเอาอยู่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  จับจับไปโอนมาโอนแทงเอง
เอา
นี่หัวแล้วหัวแล้วนี่
นี่โอ้หัวหางโอ้ยหางออกบ้านแล้ว
นี่หางนี่หางหางหาง
แท่งละทีละจิต
เอาเอาเล็กน้อยน่ะเล็กเล็กน้อยในมือวันน่ะ
เอาแท่ง
เหล็กที่สองแท่ง
โอ้ดินโอ้ยแน่
แท่งเขาที่ที่แท่งจวดจวดลดบ่ต้องซ่า
โอ้ดินดินแห้งเด้อตัวนี้ตัวใหญ่เด้นี่
หาง
แท่งถือมันก็กวดตัว
ก็กวดนั่นล่ะมัน มันขดไปในหูมัน
นี่อู้นั่นแน่ขาดปอดอีกแล้ว
ขาดตีมันดิด
โอ้ยบ่แม่นมันดินซื่อ
ดิดซื่อ
อู้เดี๋ยวมันได้ปอดปอดปอดแล้วนั่นสิเลยนะ
มันบ่ถึก
แน่
นั่นขาดแล้วขาดแล้ว
ขาดแล้วนั่น เห็นว่าแล้ว มันน่ะปอดปอดสองเทื่อยังวะ
เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันก็ออกทางใต้
อุ้ยหูอันนี้มันพูดหูขึ้นบน
ถอยถอยถอยเบิ่ง บ่บ่ได้กินจะได้ซ้ำนี่
ออกหูนี่ละนี่น้ำมันออกแล้วนี่
ออกหูนี่ละมันออกว่านี่แล้ว
ขาดแล้วครับต้นนี้ขาดไปแล้ว อู้หางออกมาจุ๊บแม่
หางออกมาโอ้โห
ตัวใหญ่แท้ละแนวนี้
มันบ่ได้ออกมาทั้งใกล้ปานใดดอก
จะตีได้ป่ะเด้อจะตีเด้อ ติดลงรางแท้ โอ้ย นี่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 ที่นี่แหละนี่ต้องอยู่ใต้นี่ ครับมีเอียนหน่อยออกมาตัวนึงครับนี่ นี่ผมมาแต่ไสนี่ นี่กำลังออกออกจากหัวนี่แล้วนี่ นี่ไอ้วะนี่
อืม
บ่
ตัวนี้ละถึง
บ่
บ่บ่
นั่นแม่น
บ่มีบาท
บ่มีบาท
นะ
บ่มีบาท
เห็นไหมบ่มีบาทมามามาแต่หูนี่ครับนี่ นะครับอันนี้ต้นที่สองครับมาเจออยู่
อุ้ยหูใหญ่ เอ้ย
อีต่อกันกับหมอเมื่อกี้
นี่เลือดเต็มอยู่ยาโอ้ยบะขาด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 เอ้ยขาด
อันนี้ถือถือสองเล็กครับในอุ่นก็มีในลูกกัญญาก็มี
เออ โอ้ตาย
ในกระด้นแดะ ลุงปล่อยเลยเอออ่นมีอ่นแท่งอยู่
นี่โต๊ะคอแขน
จับมาเลย
นี่โอ้ยหางถือหางมันได้
บอกของอ่นก็มีอยู่ตัว
ถือหาง
ลุงถอดมาให้ยัง
ถอดตีน
เอาเหล็กแหลมในอ่นนี่นี่เหล็กแหลมในอ่นนี่พวกลุงนี่
ไหไห
นี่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 แท่งคัดเลยนี่ เนี่ยเหล็กแหลมคัดเลยนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตอนนี้เหลือเหล็กเดียวนะครับเด้อเหล็กนั้นรุดไปแล้ว อู้ดังแห้งแท้
อย่าอย่าปล่อยเด้ออย่าปล่อยเด้อ มาจากตัวฝุ่นบ่ออกเอียนนี่
อุ้ยไก่โหด
ห่วยแก่บ่ออกจิต
โอ้ย
นั่นหาง
คนเห็นด่วนๆ
โอ้ยแก่หางไงจิตนี่
โอ้เหล็กหน่อยบ่รุด
โอ้ยมันมันอันนี้อย่าแทง
มันมันบาดแดงโพด
เอาแก่ออกแก่ออกเอา
เดี๋ยว
ยากมัน
โอ้ตัวใหญ่ทั่วนี่
ไง
เอาเด้อ
ระวังระวังผมเอา
ถอดแลกกับอ้นเนี่ย ถอดแลกมาอ้นเนี่ย เอาแล้วมันกระสอบไปเลย
เนี่ยหายหัว
นั่นขาด
แม่ขาด
นั่นนี่ว่าขาดโอ้ย
หายอีกท่อนนึง
ขาดเลย ตัวใหญ่เจ็ด
นี่มันขาดแต่วังใด
เดี๋ยวดิ
ขาดแล้ว
แต่ว่าถ้าเปลี่ยนแหลมกันหรือเปล่า เบิ่งเอาเสาแหลมหน่อยนะ
โอ้ยอหย่างจะ
ขาดเลย
ส้นกับบ่ใต้น่ะไปเลยน่ะ
ไป
ไปบ่ใกล้นี่ขึ้นบนขึ้นไปนี่นี่ขึ้นมาหาก้อนนี้ดินะก้อนนั้นน่ะ ขาดท่อนหนึ่งโอ้ แท่งหัวหลายโพด นั่นคือไม่หันละ
อืมขาด
ขาดได้ครึ่งนึงแล้ว ตอนนี้เพิ่นล้างปลาครับเด้อไปเบิ่งผลงานกันครับว่าได้ส่ำใดแต่ตอนนี้ให้น้ำเอียนก่อน ตัวนี้บ่ได้ก็ให้ ตัวนั้นบ่ได้ให้ได้ตัวนี้เถอะ
แทงจนมือมันพักเลยโว้ย
บ่เห็นเลย มันหนีคน
เอาบังคับตัวนี้สิใหญ่บ่ครับ แล้วก็แล้วถ้าเบิ่งว่ามันสิแม่นท่อนหัวบ่ ท่อนหางเขาได้แล้ว
วัน หูก็บีบอยู่
ท่อนหางเขาได้ครับแต่เบิ่งมันสิแม่นท่อนหัวบ่เที่ยวนี้
เดี๋ยวเด้อ
<laughs> เดี๋ยวนิ้วล็อกกันมาเลย
เอาอีก
เลือกเลย
ยาวๆเติบอยู่เอาเอาบักโจกคุณทึ่งๆนะ ทึ่งๆเลย อุ้ย อุ้ยอันนั้นมัน มันสะเทือนถึงมันแล้วโอ้ยงู
งูทีโอ้ย
แม่นเลย
เออซับเลย
เอาเอาออกที่นี่
โอ้ถึงงูครับนี่ดิ งูปากกวางครับ
ต้องหอง
สิกัดบ่
ต้องหอง
นี่มานี่ครับงูนี่
มันกัดดอก
เที่ยวเหลือบ่แม่ เออของเสียงไทย
มาครับพี่น้องครับเดี๋ยวมาเบิ่งนะครับเด้อพี่น้อง มื้อนี้เฮาได้เมนูอย่างแน่เมนูแรกนะครับก้อยปลาอันนี้
ปล่อยปลากระดีปลากระเดิด
ก้อยปลาเอ่อปลากระเดิด
เอามาแบ่ง
ต้มปลาคอใหญ่
ต้มปลาคอใหญ่
ปลาใหญ่ ต้มเอียน
และต้มเอียน
ต้มเอียน
แล้วก็ปิ้งปลา
ปิ้งปลาดุกใหญ่
ปิ้งปลา
มื้อนี้ได้เอียนโตครึ่งครับ
มีแต่
<laughs> ยอมแพ้ได้ครับเด้อเออน้ำแล้วมันบ่ได้
มีแต่เมนูแซ่บๆ
โอนก็งงงๆคือกันไปแล้ว น้ำน้ำเอียนขาดครึ่งน้ำบ่ได้เลยเอา
เอาเด้อพี่น้องเด้อ
หัวตัวมันสูงูบ่เห็นตัวเอียนขาดครึ่ง
เออตี เออ
นี่ก้อยก้อยก้อยปลากระเดิดนี่กินเบิ่งนี่
ขนาดขาดเครื่องยังน้ำหาบ่พอ
มากินข้าวด้วยกันครับ
กินครับใหญ่ๆมา
เลือดเลือดออกเต็มหูไปบ่พอเลย
โอ้ย เออ
มาเดี๋ยวโอนใจ
กินข้าวในกันพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
โดย
นี่ล่ะแซ่บๆบ้านเฮา
ระหว่างที่เพิ่นกินนะครับเดี๋ยวให้เพิ่นทายเมนูนำ มามีผู้ใดบ่ทันได้เห็นแน่
เบิ่งอันนี้ก่อนนี่
หลายคนเอ้าเลยจากพ่อใหญ่เลยถ้าเหมาสะในราคา หนึ่งพัน บาทมื้อนี้พ่อใหญ่ทายว่าเท่าใด
ได้หรือขาดทุน
เออแค่นี้บ่บ่
ขึ้นอยู่กับทุนเด้
อ่า
อย่างได้ก็ได้เก้าร้อย
เก้าร้อยพ่อ
พันสอง
พันสอง ปั๊ม
เออ ได้กำไรสอง
เอาพันถ้วน
ต้นคือสิไปขายบ่ต้องทั่วอ้ายท้ายเออพันถ้วนแม่นบ่
เอา
ต้นกับบูคือกัน
ขาย เอาเอาแปดร้อยแปดร้อยแปดร้อยห้าสิบ
แปดร้อยบอกพ่อใหญ่เป็นคนไปขายกันครับเอาลุงงอก
โอ้ยพันเอ็ด
พันเอ็ด สูงสุดตัวไหนเอา
ซูซีละซูซีละ
สูงสุดพันสองบ่พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ท้ายต่ำสุดบ่เมื่อกี้
เก้าร้อย
เก้าร้อยถึงพันสองครับอยู่ระหว่างนี้นะครับเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งครับ ว่าเฮาขายไปได้เท่าใด มื้อนี้มีปลาใหญ่แน่ๆครับนี่มีปลาใหญ่โตโตทำเกมปลาใหญ่ห้ากิโลครับ
โอ้
สี่ร้อยบาท
โอ้
บ่กินลง
สี่ร้อยครับเดี๋ยวสี่ร้อยแล้ว ปลาก้างครับสามกิโลหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาท ปลาร่วมหกกิโลครับสามร้อยบาท ปลาจิ๋วเจ็ดกิโลครับสองร้อยแปดสิบบาทปลาปอก เก้ากิโลครับสองร้อยยี่สิบห้าบาท ปลาดุกอุ้ย ศูนย์จุดแปด กิโลได้สามสิบสองบาทแล้วก็มีปลาดุกเอ็นปลาดุกน้อยครับ สามกิโลอีกหนึ่งร้อยยี่สิบบาทสรุปราคาทั้งสิ้น หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสอง บาท ขามเป่าเบิดทุกคนเลยครับ
ขาดเป้าเลยบ่แม่นก็ที่ว่าก็ที่ไทยบ่อันนี้นั่นว่าเอาไปล้างสองเทียเพิ่นว่า
ก็ไปหลังลองเดือไอเรือเห็นเห็นหลังลองเดือเนาะ
เห็นต้นว่าเห็นต้นว่าไปล้างสองเทีย
สี่เทียอยู่
ไปหลักหลังตัวบางใด
สามสามเทียอยู่ไหน
น่ะ
จากไปหลักหลังตัวบางใด
แต่ปลาตัวใหญ่
เจอหาลอยได้ตัวนี้
ต้นนั้นว่าต้นนั้นว่ามันสิบ่ได้ท่อสารของพืชเนาะมันล้างสองเทียนึงก็สิเอาซ้ำนี่เอาจึงแปดร้อย
จากเอาไปอีกตะการหนึ่งไปหลังตัวบางใดยังไง
ว่าก็ลอยก็ขึ้นว่าว่าสูงไปหรือบ่
ปลาตัวใหญ่
ปลาตัวใหญ่ นี่กับแม่นอันนี้นอกพ่อใหญ่นอก
ไปใหญ่ต่างหากกิโล
ลงไปเอาถูกตัวตัว
ไม่ราคาดี
โอ้
ไม่พอ
คนใหม่จะเต็ม
โอ้โหเอารถรุ่น สภาพมันสีรัวไปคน
ผมก็มีคันเดียวเท่านั้นเนาะ
เอ้ยไม่ก็มือนั้น มือมือเอาใหม่วัดไปขายเนี่ยได้จากบาทได้สามร้อย
แม่เสียดีเลยบ่คมแห้งดอกบ่คมแห้งทำนี่พอดี
ขวดกิน
สมุนไพรหมูร้าย
พอดีมันตกผมแน่
เออพอดีทำนี่พอดี พอดีกำลังจุดๆเลยหมู่ว่านนี่จะจับแน่เดี๋ยวพอดีเลย เสียบเลย
มันมันผม
ต้มมันเดือดเนื้อ
ตัวเรียน
ยังไงตาเจ้าเจ้าบ่ได้ไปจับได้ข่อยกินละลายเนี่ย
ก็เรียนโตเกินนี่
เย็นต้นกับครึ่งบัน
ตัวเบิ่งเฮามือเฮาเดียวก้มปลายมีต่อยมีแท่งขาดเบิด
บ่เสียมันก็เสียเครื่องไงทำหน้าไว้
เสีย
ไงแห้งไหนเนาะอะไรเนาะ
เอ้ยเสียเครื่องน้อย
หางมันยังไงเนาะ
หางเนาะ หางคือเดียวยังไงเยอะ
เดี๋ยวเอาเอากัน
เอียนยังบ่ได้กับแขนนึงได้เอียน ต้นแขนนึงเลย
อืม
ขาดออกคือบัว
เขาก็เลยไปป้ายมันนึงเนาะมันก็ไปตั้งบันไดคือว่า เดี๋ยวไปป้ายมัน
โอ้ยแต่กันของน้ำจั่วถูกมันทุ่งเว้ย
นี่ไปเบิ่งไปเบิ่งมันสิปีนออกจากหูใต้อาราคือเรามันมีห้อยแห้งเพราะ
แต่ว่าพระจอบเอาได้ไหน
ได้ดี
มันออกมา
มันออกว่ามันอันมันเหรอ
ออกออก
กินดีกว่าเรื่องของบุ๋มเนาะ
มันนะมันเป็นยังผมยังเจ้า คนยิ่ง
เหลือแรงเลยนี่ นี่เขาคำกัน
อย่างเดียวมันคือเรื่องมันเจอขึ้นเขา
แล้วบ่ได้เหรอ การบุ้ม
อืม
ว่าสิแล้วอยู่แต่ว่าพอสองทุ่มกว่ามันคืออยากอีก
ลงกินแล้วกินเลย
เสียบ
คันบักน้อยๆว่าอยู่นั่นแล้วเลยคันบักน้อยๆอยู่เอิ้นหมอเฮ็ดกินกินน้ำหมอ ในบ้านเฮ็ดให้กินด้วยบ่ เรื่องเลย
ถอด
กินเก่าดีแล้วเว้ย
ถอดปลาหมึกแห้งคือกินอยู่ข่อยสู้แห้ง